เรียนศิษย์เก่า ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนบ้านเป้าวิทยาทุกท่าน กับผมนายวิวัฒน์กลางการผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ซึ่งได้รับความไว้วางใจจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิให้มาปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ก็นับเป็นเวลาหนึ่งปีกับอีกสี่เดือนที่ผมและคณะครูได้ร่วมกันพัฒนา ทั้งพัฒนาคุณภาพผู้เรียนพัฒนาสิ่งแวดล้อม และร่วมกับชุมชนในการดำเนินงานกิจการต่างๆและก็เป็นเวลา สี่สิบห้า ปี นับตั้งแต่โรงเรียนบ้านเป้าวิทยาได้ก่อตั้งขึ้นมา โรงเรียนจึง คิดที่จะดำเนินการจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ สี่สิบห้า ปี โรงเรียนบ้านเป้าวิทยา โดยใช้ชื่องานว่า สานรักสามัคคี สี่สิบห้า ปีบ้านเป้าวิทยา โดยลักษณะของการจัดงานจะมีอยู่สองรูปแบบ ในภาคเช้าของวันที่ สิบสอง เมษายน จะเป็นกิจกรรมต้อนรับทานน้ำใจทานศรัทธาจากศิษย์เก่าและทางผู้ปกครองผู้นำชุมชน ในการระดมทุนพระป่าสามัคคีและร่วมกิจกรรมสืบสานประเพณีสงกรานต์ของชาวตำบลบ้านเป้า ส่วนในภาคกลางคืนจะเป็นการ จัดงานคืนสู่เหย้าให้กับศิษย์เก่าตั้งแต่รุ่นที่หนึ่งจนถึงรุ่นที่สี่สิบห้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากศิษย์เก่าทุกท่าน ที่จบจากโรงเรียนบ้านเป้าซึ่งไปประกอบอาชีพอิสระ หรือรับราชการหรือทำงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนต่างๆจะได้ร่วมกลับมาพบปะสังสรรค์กันอีกทีหนึ่ง ท้ายที่สุดนี้ต้องขอบคุณท่านผู้ปกครองที่ได้มอบความไว้วางใจให้กับผมและคณะครูโรงเรียนบ้านเป้าวิทยา ได้อบรมลูกหลาน ของผู้ปกครองทุกท่านต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ขอบคุณครับ
จะวันคืนที่ล่วงเลยผ่าน จะกี่ปีที่มันล่วงเลย เพื่อนเอ๋ย หัวใจไม่เคยเปลี่ยนแปลง ถึงแม้อนาคตจะแยกเราไปทุกแห่ง ขอพลัง ลูกฟ้าแสดกลับมาอีกหน
ความเหงานั้นพากเราไปไม่นาน จนวันนี้ ได้มีโอกาสมาร่วมกัน วันที่สิบสองเมษา อีกสักคาพี่น้องร่วมใจ สร้างฝัน เพื่อสถาบันที่เราเคยสัญญา
ว่าเราจะหวนมาถิ่นภูนกแซวอันเกลียงไกล ไม่ว่ายังไง ให้กลับมาเจอที่สร้างฝัน นะเพื่อนเอ๋ย
ยังจำได้ไหม ว่าใครคนหนึ่ง ฝากรูปใบให้ตาตึง ให้คิดถึงเสมอนะเพื่อนเอ๋ย
ความเหงานั้นพรากเราไป ไม่นาน จนวันนี้ ได้มีโอกาสมาร่วมกัน
วันที่สิบสองเมษา อีกสักคราพี่น้องรวมใจ สร้างฝัน เพื่อสถาบันที่เราเคยสัญญา ว่าเราจะหวนมาถิ่นภูนกแสวอันเกรียงไกร ไม่ว่ายังไง ให้กลับมาเจอที่สร้างฝัน นะเพื่อนเอ๋ย
วันที่สิบสองเมษา อีกสักคราพี่น้องร่วมใจ สร้างฝันเพื่อสถาบันที่เราเคยสัญญา
ว่าเราจะหวนมาถิ่นภูนกแซวอันเกลียงไกล ไม่ว่ายังไง ให้กลับมาเจอที่สร้างฝัน โอ้ วันที่ สิบสอง เมษายนอีกสักคราพี่น้องรวมใจ สร้างฝัน เพื่อสถาบันที่เราเคยสัญญา ว่าเราจะหวนมาถิ่นภูนกแซวอันเกรียงไกล ไม่ว่ายังไง ให้กลับมาเจอที่สร้างฝัน นะเพื่อนเอ๋ย วันที่ สิบสอง เมษายนอีกสักคราพี่น้องรวมใจ สร้างฝัน เพื่อสถาบันที่เราเคยสัญญา ว่าเราจะหวนมาถิ่นภูนกแซวอันเกรียงไกล ไม่ว่ายังไง ให้กลับมาเจอที่สร้างฝัน นะเพื่อนเอ๋ย นะเพื่อนเอ๋ยนะเพื่อนเอ๋ย นะเพื่อนเอ๋ย นะเพื่อนเอ๋ย